เดินทางไปที่บวงสรวง
ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร
โอ้ดังใหญ่แล้วนะเนี่ยลืมกันแล้วมั้ง
ชื่ออะไรเหรอ
ในหนังอะไม่เท่ากับของจริงบอกเลย
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 5:00แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันที่พิเศษของผมมากๆนะครับ เป็นวันเปิดตัวซีรีส์มังกรกินใหญ่ Big Dragon the Series นะครับ เดี๋ยวผมขอไปล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัวนะครับ ไปกันเลยครับ พอดีว่าผมมาได้นี่ดรเจนะครับ พี่หมากปรินให้มา <laughs> พี่หมากปรินเป็นพรีเซนเตอร์เฉยๆเขาบอกว่าเป็นแปรงสีฟันที่ออร์แกนิกนะครับ ดีมากนี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ Starhunter เหม่งจ่ายนะครับ เพื่อที่จะไปแต่งหน้าแล้วก็เตรียมตัวกัน ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงออฟฟิศ Starhunter แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาไม่ให้เราสองคนเข้าไปเพราะว่าเราต้องทำการ swab test ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ negative นะครับ ปลอดภัยนะครับ ตรวจแล้วก็เขียนชื่อแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่บวงสรวง
เรื่องเหรอ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้อ่ะ
แล้วก็นั่งซ่อมหมู
8:33 ซึ่งเขานัด 9 โมง ซึ่งตอนนี้รถติดมาก
เราต้องถึง9โมงแล้วตอนเนี้ยคาดไปถึงอะ8:48แต่เราต้องหาที่จอดรถอีกประมาณ3ชั่วโมง
ตอนนี้นะครับมาถึงที่ยูเนียนมอลล์แล้วนะครับ มีเรื่องให้วุ่นวายอีกแล้ว <laughs> ปวดฉี่เหรอ
แบบแรงเอ้ยห้องน้ำอยู่ไหนอะ
นี่หรือเปล่า
ครับตอนนี้พวกเราก็ได้ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ เป็นอีกหนึ่งขั้นนะครับในการทำงานก็คือการบวงสรวงนะครับพอบวงสรวงเสร็จปุ๊บก็สร้างสิริมงคลให้กับเรื่องแล้วก็ให้กับพวกเรานะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็เลยกำลังจะเดินไปจุดที่ยูเนียนมอลล์เขาขึ้นรูปพวกเรา ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ขึ้นตื่นเต้น ดังอยู่แล้วนะเนี่ยลืมกันแล้วมั้ง
ชื่ออะไรหรอ
ยังไม่หมดนะครับยังไม่มีนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินอีกจุดหนึ่งนะครับโอ้ ดูแล
หน้าลิฟต์ด้วย
หน้าลิฟต์ทุกชั้นเลยเราก็ไปดู backdrop ต่างๆนะครับ LED ต่างๆของยูเนียนมอลล์เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดเลยเราก็กำลังจะไป แถลงข่าว ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่เป็นมหาวิทยาลัยหอการค้าจริงๆที่ไม่ใช่หอการค้าเฉยๆ
ใช่ครับ
เธอจะไม่ช่วยฉันพูดเลยเหรอ
ใช่ครับพอขับรถเหนื่อย
ฉันก็นั่งเหนื่อย อะไรเนี่ย
ผมเริ่มกลับไปอีกแล้วไอ้หย่อย
안녕하세요
สวัสดีครับผมพูดไทยได้นิดหน่อยครับพูดเกาหลีไม่ได้เลย
พูดภาษาอังกฤษ
ไม่ได้เลยครับ
อ๋อแล้ว
เป็นคนอีสาน
อ๋อเป็นคนอีสานทำอะไรอ่ะ
ทำผมครับ
ทำผมเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร
ทานข้าวยังฮะ
จะผูกใจเราไว้
พี่ทานข้าวยังครับ
พี่มิฮะซีนไหนที่พี่มีคิดว่าเป็นซีนที่หินและยากสำหรับตัวพี่เองแล้วก็นักแสดงที่ต้องทำงานร่วมกัน
ยากสุดของเราคือมันเริ่มจากการที่ว่ามีเวลาจำกัดในการถ่ายแต่เรายังอยากให้ทุกอย่างมันยังครบถ้วนอยู่เพราะฉะนั้นแล้วการวางแผนเป็นเรื่องสำคัญมากๆ
คนดูจะได้รับอะไรจากการแสดงของพี่แบงค์ในครั้งนี้บ้าง
อยากจะฝากทุกคนนะครับให้เปิดใจกับซีรีส์เรื่องนี้คือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นวายที่ Starhunter ไม่เคยทำมาก่อนมันมีช่องที่เปลี่ยนไป
มีความแปลกใหม่
ขึ้นแปลกใหม่มากขึ้นแฟนๆที่ชอบดูวายนะครับก็อยากให้เปิดใจแล้วก็ดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
ยากมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้จะเล่ายังไงดี
ไม่เป็นไรเอาเท่าที่เข้าใจ
ฉันไม่เข้าใจนะ
นี่เอาเหอะเอาเหอะสวัสดีครับ
ใครเป็นมังกร
มอส
ใครเป็นใหญ่เหรอ
เราเป็นใหญ่เราเป็นคนเป็นใหญ่เป็นโต
อ๋อโอเค
พี่เอลลี่นะครับมาให้กำลังใจด้วยขอบคุณนะครับ
ขอให้ปังๆนะ
อู้สาธุสาธุ
หมายถึงเรา
อ้าว
ขอให้บิ๊กดราก้อนดังๆ แล้วก็มีคนดูเยอะๆๆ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 ๆมากๆๆๆโอเค
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ฟ้านะครับ
ขอให้ซีรีส์ดังๆนะครับผม
แชร์ไหม
มังกรกินใหญ่หรือใหญ่กินมังกร
มังกรกินใหญ่สิ
อ๋อโอเค
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ นี่นะครับพี่หมอสุดสวยของเรานะครับมา congratulation ผมด้วย
ก็ต้องมาสิคะเรียกได้ว่าเป็นผลงานที่น่าจะแบบปังมากของปีนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นผลงานของน้องแบงค์ด้วยเราก็ต้องมาให้กำลังใจ
ที่เห็นฟันสวยๆแบบนี้ฝีมือหมอเอ้ยนะครับ
ชอบความขายของ เอ้ยเชื่อว่างานชิ้นนี้นะคะ ผลงานเรื่องนี้จะต้องปังแน่นอนเลยค่ะ
โอ้สาธุขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็อยากฝากทุกคนไว้ด้วยครับ มีทั้ง Facebook IG Twitter YouTube มีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับ ม่องเบี้ยวครับ
ลองดูกับสิ่งใหม่ๆ ที่ Starhunterentertainment อยากจะมอบเป็นของขวัญใน Special Project นี้ ในหลากหลายรูปแบบผ่านซีรีส์วายโดยเฉพาะเรื่อง Big Dragon
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับผมได้เห็นโฉมหน้านักแสดงแล้วหรือว่าตรงกับ character ที่เราเขียนไว้ไหมฮะ
ตรงค่ะตรงมาก
ตรงมาก ตรงเป๊ะ คือมีส่วนในการ casting ด้วยไหมครับผม
มีค่ะ
ก็เลยทำให้ตัวละครที่เราเขียนเนี่ยคือถ่ายทอดออกมาได้ทั้งหมดเลย
ใช่
ฝากด้วยนะครับมังกรกินใหญ่ Big Dragon the Series ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณนะครับ
เก่งนักใช่ไหม ที่มาจีบผู้หญิงที่กูชอบอ่ะ
แบบตอนนี้ไง
ไอความรู้สึกดีๆแบบนี้ กูก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไร กูรู้แค่ว่าทุกครั้งที่กูเห็นมึงมีรอยยิ้ม กูก็มีความสุขไปด้วย
ผู้หญิงที่มาหาวันนั้นน่ะ แฟนเหรอ
เปล่า ครูมันกูเอง
ผมโคตรเกลียดตัวเองเลยที่มีพ่อแบบเนี้ย
เรื่องระหว่างเราจะเป็นยังไงต่อวะ
ต่อจากนี้ มึงอย่าทิ้งกูไปไหนอีกนะ เป็นพี่เดียนักเขียนนะครับ ดู pilot เราเป็นยังไงบ้างครับ
มีความสุขมาก ภูมิใจมาก ดีใจมากที่ได้ทำงานร่วมกับน้องแบงกี้แล้วก็น้องมอสนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนักแสดงทุกคนเลย
น้องมีความทุ่มเทมากๆจริง คือแบบมันมีช่วงหนึ่งที่แบงค์แบบหายไปเลยแบบโซเชียล TikTok ไม่ลงก็แบบใจว่าแบงค์หายไปไหนวะ
อันนี้คือคนดูโซเชียลใน TikTok ของผมด้วย
กลับมาอีกทีพร้อม pilot อันนี้คือแบบ
โอ้ใช่ไหม
ดีใจมากแล้วก็แบบขอให้แบบน้องประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง มีความสุขกับงานที่ทำเฮ้ยแต่ชีวิตแปลกๆ
แปลกๆแล้วพี่
ขอให้น้องทั้งสองเอ๊ะ
คือเราอยู่กับ Starhunter ดูซีรีส์ของ Starhunter มาหลาย ๆ เรื่อง เรารู้สึกว่าอันเนี้ยก็คือเป็นเหมือนอีกหนึ่งผลงานที่ก้าวกระโดดจากที่ Starhunter เคยทำมา แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของทุกๆคนนักแสดงใหม่ๆที่มาร่วมในโปรเจกต์นี้รู้สึกว่าทุกคนมีของมากซีรีส์เรื่องเนี้ยน่าจะเป็นซีรีส์แบบ list โปรดของใครหลายๆคนแน่ๆโดยเฉพาะแบบสาววายแล้วก็ที่สำคัญภาพสวยมากสีสวยมากนักแสดงทุกคนคือธรรมชาติมากอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันเร็วๆนะ
ชอบมากครับผมดูแบบเจอครั้งแรกแล้วว้าวเลย mood ภาพดีมากครับแล้วก็หลายๆอย่างคือองค์ประกอบดีมากพี่แบงกี้กับพี่มอสนี่คือเล่นดีมากเลยอยากเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้จังเลยอ่ะต้องทำยังไงบ้างอ่ะ ผมว่าหลายๆคนต้องชอบอ่ะ
เรียกว่าเลิศดีมากภาพสวยมาก
รอติดตามซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ
จริง
มังกรกินใหญ่
เลิศก็คือว่ามันเป็นแบบมังกรกินใหญ่สมชื่อจริง
ของจริง
ช่างแต่งหน้าเห็นของจริงตอนที่ถ่ายอยู่ตอนที่แบบ ในหนังอะไม่เท่ากับของจริงบอกเลย
ก็ดูแล้วรู้สึกแบบโหตื่นเต้นมาก production มาก็อลังการนะคะแถมเนื้อเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าชวนติดตาม
มุมกล้องดีมากส่วนนักแสดงอ่ะพี่ชอบมากแบบว่าเหมือนสั่งน้ำตาได้อ่ะเป็นช็อตที่แบบพี่ อึ้งเหมือนกันนะคะเราต้องติดตามดูแต่ว่าเยี่ยมค่ะดีมาก
ขอบคุณครับ
มันเป็นแบบว่าซีรีส์วายที่แบบว่าออกห่างจากซีรีส์วายที่เคยจัดมาในประเทศไทยอ่ะคือนักแสดงเขาก็จัดเต็มแล้วก็ทุ่มเทมากค่ะฝากทุกคนติดตามดูด้วยนะคะ
คือเอาจริงๆว่าไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนี้แต่คือรู้สึกว่า mood and tone คือแบบต้องดู
เฮ้ยทำไมแบบเพื่อนทำได้ขนาดนี้แล้วแบบว่าเล่นเข้ากับพี่แบงค์ได้ดีมากแล้วตอนแรกอะไม่ได้คาดหวังขนาดนี้แต่ว่าพอดูออกมาแล้วแบบมันเกินความคาดหวังไปมากก็เลยแบบว่าตื่นเต้นมากๆก็คือน้ำตาแอบคลอไปเลยค่ะ
ร้องไห้ค่ะเพราะว่าปลื้มคือเราไม่ได้เห็น pilot นี้เลยตรงที่ว่าแบบเรามาเจอวันนี้แล้วเหมือนเราอินกับที่เขาฉายบนแบบโปรเจคเตอร์อะแล้วคือมีหลักฐานใครเดี๋ยวจะไม่เชื่อนะคะว่าเนี่ยค่ะ
ดูสิ
ร้องไห้อะค่ะ เพราะว่าตอนถ่ายอะค่ะคือไม่มีเวลาไปดูแบบนักแสดงในการถ่ายเลยแล้วออกมาดีมากก็ต้องขอขอบคุณนักแสดงที่เต็มที่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
คือเบลอะได้ดูหลายรอบมากซึ่งพ่อเบลก็คลุกคลีอยู่กับการปรับจนกว่ามันจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแต่พอได้ดู draft ล่าสุดที่ได้ดูความผู้ชมอะค่ะเบลรู้สึกว่าแบบมัน surprising มากเรารู้สึกว่าแบบความพยายามของนักแสดงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสำเร็จแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนนะคะได้ไปติดตามดูนะคะเพราะว่าอันนี้เบลยอมรับตรงว่านักแสดงเนี่ยทุ่มทุนแล้วก็ทุ่มเทมากๆจริงๆที่จะทำ pilot มาได้ดีขนาดนี้ก็ขอให้เป็นซีรีส์วายเรื่องใหม่ที่แปลกใหม่ของ Starhunter แล้วก็ฝากช่อง YouTube ม่องเบี้ยวด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ผมอะตื้นตันแล้วผมก็แบบโคตรดีใจเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะได้ทำอะไรแบบนี้แล้วอะมันกำลังจะแบบต่อไปจากเนี้ยมันจะแบบมันจะมีอะไรอีกมากมายที่พงแบบรอที่จะพบเจออยู่
ท่อตรงๆอ่ะคือแค่ดู pilot นะลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรให้ติดตามแล้วก็แต่ละคนเนี่ยใส่สุดเต็มสุดความสามารถ
แล้วหลายคนก็หน้าใหม่ด้วย
จริง
ฝากคนดูทุกคนนะครับเข้ามาดูซีรีส์มังกรกินใหญ่นะครับ Big Dragon นะครับ
พวกเราสัญญานะครับว่าจะทำงานออกมาให้เต็มที่เต็มร้อยใส่สุดตัวแน่นอนครับ
ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันโล่งมาก มันโล่งมากๆ เหมือนเราทิ้งอะไรแบบหนักๆไปเลย แล้วก็รู้สึกว่าดีใจแบบผู้จัดการผมเขาร้องไห้เขาบอกว่าเขาดีใจมากเขาตื้นตันแล้วแบบว่ามันอาจจะยังไม่ดีที่สุด แต่ว่ามันเขามั่นใจว่าต่อไปมันต้องดีมากกว่านี้แน่ๆ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของมอส
ดีใจมากที่แบบมันออกมาดีขนาดนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจมากๆ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ มังกรกินใหญ่ Big Dragon The Series นะครับ ฝากด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ ใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ
ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม
งั้นวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วครับ ไปเลย